เราก็มาเรียนรู้พอเรียนรู้ปุ๊บเห็นรายได้เอาวะที่นี่ปลดหนี้ฉันได้แน่คิดตอนนั้นแต่คนที่แนะนำเราอ่ะเขารู้ไหมเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีหนี้ไม่มีหนี้แต่เรารู้ตัวว่าเราจะมาเพื่ออะไรเพราะเราไม่อยากที่จะเป็นอะไรไปแล้วภาระหนี้สินตกอยู่กับที่บ้านจริงไม่จริง วันนี้ใครบ้างที่ตอนนี้ใช้ตัวเองเป็นสาเหตุของรายได้มีไหม มีหยุดทำรายได้หยุดมีไหมมีแต่คราวนี้ค่ะพอได้มาเจอปุ๊บเห็นโอกาสเขาสร้างเงื่อนไขให้กับไอ้ซักอยู่ 2-3 ข้อ ข้อแรก ถ้าเกิดว่า ทำที่นี่ขอให้เชื่อและทำตามพี่ 100% ได้หรือได้ ถ้าเราอยากได้เดือนละแสนแบบเขาเราอยากได้เดือนละล้านแบบเขาเราทำตามเขาได้หรือได้ ถ้าเกิดว่ามีงานแคมป์เรียนรู้งานที่ไหน GPHHM จัดงานจัดระบบที่ไหนต้องไปถ้าอยากได้แบบพี่ทำได้หรือได้ ดิฉันก็ยืนยันยอมรับทุกเงื่อนไขเพราะอยากได้แบบเขาก็ต้องทำตาม จนมาถึงทุกวันนี้วันนั้นที่มานั่งเรียนแคมป์ครั้งแรกนั่งอยู่แบบนี้เลย แต่นั่งอย่างนี้ไม่พอนะคะในใจคิดด้วยว่าฉันจะต้องมายืนบนนี้ ฉันจะต้องเดือนละล้านแบบเขาให้ได้เป็นไหม ตบมือให้คนที่เป็น แล้ววันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่า จากวันที่มานั่งฟังนั่งเรียนครั้งแรกแบบพวกเราทุกคน แล้วมาถึงทุกวันนี้ ตามที่โค้ชปอพูดเมื่อกี้เลยคือสิ่งที่ได้มาทั้งหมดจากการลงมือทำจากที่นี่ตบมือได้ และพูดขอบคุณคนที่ดูแลซักมาตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ค่ะโค้ชปออาจารย์กฤษณะไว้กระชายของเราเอง ไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีทีมก็ไม่มีอาจารย์ตบมือกับพวกเราทุกคนโค้ชทุกคนพี่เลี้ยงพวกเราทุกคน ทุกคนมาดูกันวันนี้ถึงเวลาแล้วใครบ้างที่สมัครมาแล้วแต่ยังไม่รู้จัก user ตัวเองมีไหม มีกระพริบตาก็พออายคน แม่ก็หนูเพิ่งสมัครเมื่อวานนี้พอเพิ่งสมัครปุ๊บเที่ยงคืนก็ชวนหนูมานี่เลยผัวก็ยังไม่รู้เลยค่ะตามนั้นแหละลูกฟังไปพร้อมกัน ฟังนะ งานของเราค่ะวันนี้ที่เราจะเรียนด้วยกันมีประมาณ 3 4 5 ข้อข้อแรกคืออะไรเราต้องรู้จักระบบงานเราต้องรู้จักผังงานเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าระบบที่นี่การวางผังงานที่นี่การทำงานที่นี่การวางสายงานที่นี่การดูแลทีมให้โตกันทั้งองค์กรรวยกันทั้งทีมรวยกันยกแผงไม่ทิ้งเพื่อนเขาทำกันยังไงเอาเรา เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฟังนะคะห้ามกระพริบตาไม่ต้องจดก่อนฟังให้เข้าใจพอเข้าใจแล้วจำได้หมดถ้าจำไม่หมดค่อย short note เอาโอเค เอามาดูข้อแรกเราต้องรู้จักก่อนว่าที่นี่คือผัง binary แบะนอผัง binary อ๋อลืม welcome to Thailand welcome to หาดใหญ่เวียดนามไม่ลงนางใน you understand me or you understand? Okay, if you don't understand, you ask พี่ใบ okay, not ask me. I only say a little bit, okay? Thank you. ไม่ใช่กระแจนายูอย่างเดียวกระแจใต้ก็ได้ อันนี้ชินนาวใช่ไหม เวียดนามชินนาวไหมอ่ะ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อ อันนั้นแล้วดีเนาะ เอามาเรียนกันวะโอเคเอาทุกคนฟังแม่เอ้ย ฟังไงซะ วันนี้งานของเราคือผัง binary สองสายงานเราต้องรู้จักก่อนสองสายงานแบะนอแบะตู่ ดูดีๆดูไม่เห็นไม่เป็นไรดูมือเอาแล้ววงตามโอเค ดูนะคะวันนี้การวางผังงานมีสองสายงานหรือผัง binary bi แปลว่าสอง สมมุตินี่คือตัวเราโอเค binary สองสายงานแบบนี้ นี่คือผัง binary เราต้องรู้จักซ้ายขวาใครไม่รู้จักเปิดระบบยังไม่รู้จักซ้ายขวามีไหม ต้องหมุนโทรศัพท์มีไหมแม่มันหมุนโทรศัพท์ไหมอ่ะ พวกแกไม่ต้องหมุนสมมุตินี่คือหน้าจอ ดูดีๆฝั่งนี้ซ้ายมือก็ฝั่งซ้ายเลยโอเค ฝั่งนี้ขวาก็คือขวาเลยโอเค left and right binary you know โอเค แล้วก็หลังจากนั้น ผังเนี่ยเราไม่ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วเราดูเลยจ้องตาเลยนี่ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวาคือผัง binary เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะทำงานหรือเวลาเรามีลูกทีมมีคนมาสมัครมีทีมงานเราโยนดิ่งซ้ายหรือดิ่งขวาเท่านั้นได้หรือได้ ดูดีๆวันนี้มีคนมา สมัคร สนใจจะกินจะใช้จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราแนะนำตรง ถ้าเราแนะนำตรง โอเค direct sponsor โอเค you put this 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 โอเค you not put this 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 โอเค no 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 โอเค just only this straight or left or right โอเค โอเคไหม อินเตอร์ได้ใครไปจังหวัดไหนบอก โอเคนี่ get นะสไลด์ต่อไปดูดีๆนะคะวันนี้ซ้ายและขวาเท่านั้น งานเราคืองานเครือข่าย Network Marketing not cousin Marketing โอเค Network Marketing ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ธุรกิจเครือญาติ You understand? Network not cousin. โอเค อ่ะคราวนี้ดูดีๆ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราวางผังงานนะคะ อ้าว แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องหนูจะทำด้วยได้ไหม ได้ แต่ทำยังไงดูดีๆที่รักขา วันนี้การวางผังงานซ้ายขวาคือดิ่งลงมาไม่ว่าเราจะแนะนำกี่คนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ ถ้าเราแนะนำตรงดิ่งและดิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราคิดเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆผิดๆนะคะ ถ้าเราจะเชิญคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง คุณเพื่อนสารพัด แล้ว เราวาง แบบว่าเป็นธุรกิจเครือญาติมันจะกลายเป็นแบบไหนดูดีๆ นี่คือเรา แล้วเราก็จะเอาคุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้อง คุณสามี หรือคุณภรรยาก็แล้วแต่ มาวาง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 เพื่อดักไว้ก่อน ซึ่งแบบนี้ดีหรือไม่ดี ไม่ ไม่ควรทำ You know, you understand? This your parent, right? คุณพ่อป้าป้าป้ามาม่า brother and sister not do like this, okay? No cousin, okay? ไม่ใช่ธุรกิจเครือญาติ แต่มันคือ network marketing คือธุรกิจเครือข่าย อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อน คุณพี่น้องในเครือญาติของเราเนี่ย เขาต้องการทำธุรกิจได้ไม่ได้ ได้แต่เราต้องวางแบบไหน วางแบบไหน วางแบบไหน ดูดีๆ ที่รักขา ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องของเรา เขา อยากจะทำธุรกิจด้วย เราจะต้องให้เขามาอยู่ฝั่งเดียวกัน เพราะรู้จัก ถูกต้องมันจะทำงานด้วยกันง่าย เหตุผลคืออะไร เพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราแนะนำใคร อุ้ยสงสารพ่อจังเลยอ่ะมาวางให้พ่อดีกว่า พ่อทำไหม สงสารแม่จังเลยมาวางให้แม่ดีกว่า แม่ทำไหม กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเพิ่มสายงานโดยไม่รู้ตัว binary คือ2คือการวางผังแค่2สายพอแล้ว แค่2สายก็พาเพื่อนให้รอดเถอะจริงไม่จริง พาเพื่อนให้รวยเถอะจริงไม่จริง เออ understand เออ you understand you not understand you ทำอีกไหมนะ โอเค and then แล้วก็ แบบนี้พอนี้เสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าต้องมาวางฝั่งเดียวกัน ดูดีๆนะ คุณพ่อ จะมาอยู่บนคุณแม่ หรือคุณแม่จะอยู่บนคุณพ่อเรื่องของใคร แล้วปกติพ่อหรือแม่อยู่บน เอาจริงๆแล้วปกติใครอยู่บน แล้วพวกแกรู้นะ คือไม่ว่าใครจะอยู่บนอยู่ล่างมันเรื่องของเขาแต่ให้อยู่ข้างเดียว เหมือนกันพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกอย่างเนี่ยที่ว่ารู้จักกันทำงานด้วยกันได้ถ้าวางฝั่งเดียวกันมันช่วยกันง่ายไหม แล้วมันจะโตทั้งทีมมันจะโตทั้งเซต มันไม่มั่วซั่วและมันไม่เหนื่อยเอาไหมแบบนี้ โอ้ถ้าเกิดว่าเราโตแต่โคตรเหนื่อยมากเหนื่อยแบบว่าจริงๆแล้วถ้ามึงเหนื่อยขนาดนั้นมึงรวยเป็นล้านแล้วแต่ทำไมยังได้หลักแสนเพราะวางแบบผิดๆมั่วๆเข้าใจไหมเข้าใจหรือเข้าใจถ้าเข้าใจตบมือให้ข้อนี้ค่ะและไปดูต่อไปเลยอ่ะข้อถัดไปค่ะที่รัก ต่อมาที่รักขาดูนะ วางตรงนี้บางทีการวางงานของเราการวางผังงานของเราเราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นดูดีๆเจอเพื่อนแนะนำเพื่อนมา แนะนำเพื่อนมา แนะนำเพื่อนมาแนะนำเพื่อนมาคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อนคนเนี้ย ดูดีๆนะ เพื่อนคนเนี้ยจริงๆและเรามองและว่าเขาอะสามารถที่จะทำธุรกิจได้ แต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราแนะนำใครสมมติเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรดีน้องชิปเอาน้องชิป โอเค แล้วก็เพื่อนอีกคนชื่อน้องวาย น้องชิปกับน้องวายดูดีๆนะ คราวนี้น้องชิปกับน้องวายจริงๆแล้วเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน พอเป็นเพื่อนที่รู้จักกันปุ๊บเราจะต้องวางฝั่งไหนคะ ฝั่งเดียวกันซึ่งสามารถทำงานด้วยกันได้ เข้าใจไหม เพื่อนจะต้องวางฝั่งเดียวกันเพราะรู้จักกันแก๊งเดียวกันจะต้องวางฝั่งเดียวกันเพื่อจะได้ทำงานไปด้วยกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นฟังดีๆเผอิญ ดูดีๆนะ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อส้ม ซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกันทั้งหมดเลย แม่ถามตอบนะฮะ คราวนี้ถ้าเราวางวายกับวางชิปจริงๆแล้วอยู่กันคนละข้างแต่เนื่องจากอยากได้ค่าจับคู่อ่ะจริงๆแล้วต้องวางฝั่งเดียวกันใช่ป่ะแต่เราอ่ะอยากได้ค่าจับคู่ไงแล้วลืมคิดระยะยาวดันมาแยกเพื่อนสนิทคนละข้างกัน คราวนี้ในแก๊งเดียวกันมีส้มมา พอส้มมาปุ๊บถามก่อนนิดนึงเราจะมาวางฝั่งเพื่อนชื่อชิปหรือว่าเพื่อนชื่อวาย ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนดี ชิป Y ชิป ชิป Y Y ชิป ดูดีๆนะ วันนี้ถ้าเพื่อนทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทและอันนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทจริงๆต้องอยู่ฝั่งเดียวกันแต่เผอิญคิดสั้นวันนั้นวางแยก ส้มมา ถ้าส้มไปวางฝั่งชิป เกิดอะไรขึ้น ดูดีๆนะ ชิป happy ไหม แล้ววายล่ะ วายเกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วกูก็เป็นเพื่อนทำไมไม่วางใต้กูอะ Why what You know why what Why what is what why ว่าลายลอย จริงไม่จริง อยากไปต่อไหม ทำไมอ่ะทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วถ้าเกิดไปวางส้มใต้วายวาย happy ไหม แล้วชิปอ่ะ ชิปอะไร ชิปอะไร เออจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นจะเอาวายวอดหรือชิป เอาอะไร ไม่เอานะฮะเราก็ต้องมาวางฝั่งเดียวกันจริงไม่จริงจริงไม่จริงเราต้องวางฝั่งเดียวกันอันนี้ในกรณีที่เพื่อนสนิทเพื่อนรู้จักและทำงานด้วยกันได้แก๊งเดียวกันเหมือนกับพระเครือญาตินั่นแหละถ้าเกิดรู้จักกันอยู่ในแก๊งเดียวกันทำงานด้วยกันสนิทกันให้วางฝั่งเดียวกันได้หรือได้ได้คราวนี้มาดูต่อ เอามาวางถูกต้องแล้ว เอาส้มมาแล้ว คราวนี้พอเอาส้มมาแล้ววางถูกแล้วชัดเจนแล้วเรามีใครเราก็ต้องโยนลงโยนลงโยนลงใต้ล่างโยนลงโยนลงโยนลงใต้ล่างแต่เผอิญชิป จริงๆแล้วแก จะต้องตั้งใจและขยันและลุยมากกว่านี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นวะชิปทำไมชิปไม่ทำวะ ชิปเป็นอะไรวะชิปทำไมแกแบบนี้ โอ้ หรือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันแนะนำมาอีกคนหนึ่ง ชื่อแอน อ่ะคราวนี้พอแนะนำแอนมาทุกคนขาเกิดอะไรขึ้นดูดีๆจริงๆแล้วเราจะต้องวางแอนใต้ไหน ใต้ส้มจริงไม่จริง แต่เผอิญคิดพิเรน อยากจะช่วยชิป เพราะคิดว่าชิปอ่ะน่าจะลุกขึ้นมาทำ คิดว่าชิปน่าจะลุกขึ้นมาทำเอางี้ดีกว่า เอาไปแอนไปใส่ใต้ชิปฝั่งนี้ ชิปโอเคไหม โอเคมากเลยเพราะได้อะไร ค่าจับคู่ค่าบริหารทีมต้องรู้จักไหม ไม่ทำเองไหมใครทำ เราทำสิ่งที่เกิดขึ้น เรา ทำชิปได้แล้วเป็นการช่วยเพื่อนแบบผิดวิธีเพราะชิป อยากช่วยไหม จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เวลาที่เราแนะนำตรงจะต้องวางดิ่งซ้ายและดิ่งขวาโอเคหรือโอเค เพราะอะไรถ้าเกิดว่าชิป ทำคุยกันชัดว่าแกมาทำแต่ตอนแรกทำพอสักพักหนึ่งบอกกูไม่ได้รู้จัก มึงก็ทำเอาเลยกลายเป็นเรานี่แหละที่เพิ่มสายงานจาก1เป็น2สายก็ช่วยเพื่อนให้ทันก่อนโอเคหรือโอเค ไม่ต้องเพิ่มสายงานหน้าที่การวางสายงานด้านในเป็นหน้าที่ของชิปวางเองได้หรือได้ ได้หรือได้ get หรือ get ฟังตามไปนะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราวางแบบนี้ก็เท่ากับช่วยใครได้ด้วย ช่วยส้ม ช่วยชิป ช่วยได้ทั้งหมด เพราะโยนดิ่งลงทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเรามาวางฝั่งนี้ ช่วยได้ไหม ช่วยได้ชิปแต่ช่วยส้มได้ไหม ไม่ได้เลย get หรือ get เพราะฉะนั้นการวางผังจึงสำคัญถ้าจะรวยเริ่มต้นวันนี้ที่พวกเราเพิ่งเปิดระบบที่พวกเราเพิ่งเริ่มทำเวลาที่เราจะวางผังงานลูกอาจจะต้องไปคุยกับทีมกับ upline กับพี่เลี้ยงกับโค้ชของเราเพื่อให้เขาช่วยดูว่าวางแบบนี้ดีไหมคะเพื่อนของหนูรู้จักกับคนนี้ค่ะคนนี้สนิทกับคนนี้มากกว่าค่ะคนนี้สนิทกับด้านนี้ค่ะทำแบบนี้ค่ะมันทำงานกันง่ายกว่าค่ะหนูวางแบบนี้แบบนี้ได้ไหมคะแบบนี้ได้หรือได้ ตบมือให้ได้ข้อนี้สไลด์ถัดไปเลยค่ะที่รัก ดูนะ คราวนี้พอปุ๊บเรารู้แล้วทั้งหมดทั้งมวล เห็นว่าส้มนี่แหละตั้งใจมาก ส้มตั้งใจมาก เห็นแวว เห็นแววความเป็นส้มแต่เราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าการที่เราจะไปโฟกัสผู้นำหนึ่งคนผู้นำที่เราจะต้องไปโฟกัสเนี่ยคุณสมบัติจะต้องเป็นอย่างไร ดูดีๆนะ ส้มเราเห็นแววแต่เรามาเช็คกันว่าแล้วส้มมีคุณสมบัติเป็นผู้นำที่เราจะลงไปโฟกัสหรือเปล่าข้อแรกคืออะไรคะที่รักอ่าน คุณสมบัติของการเป็นผู้นำข้อแรก ส้มจะต้องเป็นคนที่มีรายชื่อเกรด A เราทำงานเราคุยกับเสาไฟฟ้าไหม เราคุยกับน้องแมวไหมเราคุยกับน้องหมาไหมไม่ใช่ไหมเราทำอะไรคะเคุยกับคน เราก็ต้องดูว่าส้มที่เราจะไปทำงานด้วยไปโฟกัสด้วยเนี่ยเขามีรายชื่อให้เราเนี่ยไปช่วยให้เราเนี่ยไปคุยหรือเปล่าจริงไหมจริง get หรือ get หัวข้อที่2ค่ะคุณสมบัติข้อที่2คือ เวลาดูดีๆที่เรามองส้มเนี่ย ดูดีๆนะที่เรามองส้มว่าน่าจะใช่ใช่และเนี่ยชัดเจนเนี่ยน่าจะชัดแล้วน่าจะใช่แล้ว ส้มรายชื่อมี ชัดเจนมาก แต่ส้มสิ่งที่เกิดขึ้นเฮ้แกแป๊บนึงนะเพื่อนมันเข้าเวรวันนี้ตั้งแต่ตี 8หัวเช้ายันตี 8กลางคืน เวลามีไหม แล้วเราจะไปทำงานด้วยยังไงจริงไม่จริง จริงไม่จริงจริงไม่จริงงานของเราจำเป็นจะต้องใช้เวลาไหมใช้ 2-3 ชั่วโมงก็ได้ 3-4 ชั่วโมงก็ได้ให้ต่อเนื่องทุกวันแต่ถ้าร่างกายของส้ม12 ชั่วโมง16 ชั่วโมงอยู่กับงานประจำโดยที่ไม่ได้จัดสรรมาทำงานกับเราแล้วเราจะไปช่วยเขายังไงจริงหรือจริง จริงหรือจริงจริงหรือจริงตบมือให้ข้อนี้ทุกคนดูดีๆลำดับต่อมาดูดีๆนะคะที่รักลำดับต่อมาอันที่3คุณสมบัติคือ ส้มจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายด้วย มีเป้าหมายด้วยยังไงคะดูดีๆนะวันนี้รายชื่อส้มชัดแต่เวลาส้มได้แล้ว แก ฉันมั่นใจมากวันนี้ฉันเตรียมรายชื่อให้แกครบแล้ว แล้วเวลาฉันก็จัดให้แกครบแล้ว คราวนี้ฉันประกาศเป้าหมายแกเลยนะเดือนนี้ฉันตั้งใจสุดๆ 3,000 คุณมึงคะ คุณมึง กูจะไปต่อยังไงดีมึงต้องการ 3,000 จริงไม่จริงเพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายเขาก็ต้องชัดเจน นึกออกไหมเราจะต้องไปทำงานไปโฟกัสหลังจากนี้เราไปโฟกัสทีมงานของเราต่อเราไปช่วยทีมงานของเราต่อเราไปคุยกับเขาเราต้องคุยให้ชัดว่าเขามีไหม ถ้าเขามีค่ะที่รักขาจับปั้นให้เดือนละแสนจับปั้นให้ติดทริปด้วยกันเลยได้หรือได้ อ่ะคราวนี้โค้ชลุกขึ้นค่ะ แล้วดูตามแม่ทุกคนฟังคำถามแม่ แล้วยืดอก แขนพร้อมมือซ้ายมืออะไรวะมือขวาแขนขวาพร้อม โอเค you understand? No. Okay. Okay, you your right hand, okay, and I ask you and then you ยกหรือไม่ยกโอเค ทุกคนโค้ชดูดีๆวันนี้คุณสมบัติ3ข้อนี้ที่อยากจะให้โค้ชพวกคุณมาปั้นคุณให้ติดทริปไปด้วยกันน่ะ ใครคิดว่าตัวเองมีครบทั้ง3ข้อยกมือ วู้ ครบตบมือ ติดทุกคน ว้าวสะใจเว้ย You understand? You need to have เนี่ยเวลา time โอเค and เป้าหมาย target โอเค and then รายชื่อ list many many people โอเค and then พี่กบ and พี่ไบร์ทไป go to เวียดนาม to you โอเค thank you โอเคไหมต้องมีสามข้อเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว บินจากนี่ไปเวียดนามไม่มีอะไรเลยได้ไม่ได้ไม่เลยจริงไม่จริง อ้าวข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปข้อต่อไป พอแล้วแล้วเราก็ไปสร้างนะคะโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งข้อนี้ก่อนพอเราเจอเขาแล้วเราจะต้องทำงานกับเขาแล้วดูนะลูกการลงงานพื้นฐานระบบ HM ระบบ GPS อันดับแรกเลยหน้าที่เราเป็นแบบอย่างวันนี้เราเรียนรู้และเราทำเป็นและเราเริ่มที่ส่งต่อได้แล้วหน้าที่ของเราพูดและฟังทำตามแม่นะคะ อันดับแรกเราจะต้องทำให้เขาดู พูดตามทำให้เขาดู เอ้าทำให้เขาดู เอ้าทำให้เขาดู เราจะต้องไปทำให้เขาดูโรงงานพื้นฐานการโปรโมทการโทรนัดการสปอนเซอร์การคุยการปิดการขายเป็นอย่างไรโค้ชขอบคุณมาก ปึ๊บคราวนี้พอทำให้เขาดูเสร็จก่อนที่เราจะดูว่าเขาทำเป็นหรือเปล่าทำได้หรือยัง get ไหมกับสิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราบอกสิ่งที่เราทำให้เขาดูเราก็ต้องดูเขาทำ เอ้าดูเขาทำ เอ้า Get หรือ get เราจะต้องทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำด้วยคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรต่อดูดีๆนะคะพอเราดูแล้วงานของเราคืองานเครือข่ายงานเครือข่ายคืองานส่งต่อถ้าวันนี้เราส่งต่อไม่เป็นแสดงว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่กลางค่ำยันกลางคืนยันเช้าอีกวันหนึ่งมึงนั่นแหละต้องพูดคนเดียว เหนื่อยไหมแบบนั้น นี่ไม่ใช่งานเครือข่ายงานเครือข่ายคืองานส่งต่อ จริงหรือจริงแล้วส่งต่อแบบไหนอ้าวดูดีๆดูให้เขาทำแล้วหน้าที่ต่อมาก็คือทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะสอนให้เขาดู เอ้าสอนให้เขาดูเอ้า แล้วก็ดูเขาสอน แล้ว ได้หรือได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำสอนให้เขาดูแล้วก็ดูเขาสอนว่าเขาส่งต่อไปหรือเปล่าโอเคไหม อ้าวสไลด์ถัดไปเลยโฟกัสจนกว่าเขาจะแตะแสนนะคะคราวนี้อ่ะดูนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้พวกเรามาเข้าระบบที่นี่พวกเรามาเข้าแคมป์ที่นี่ถามหน่อยตั้งแต่ role play ตั้งแต่เรียนมาเมื่อวานยัน role play แล้ว get และปิดการขายโค้ชเมื่อกี้แล้วถ้าเราออกไปทำเองได้หรือง่าย ได้หรือได้ ใครคิดว่าฉันทำได้แล้ว ใครคิดหนูนี่แหละจะไปลองปิดเองได้แล้ว หนูนี่แหละจะไปปิด S ปิด G ปิด MD ปิดอะไรได้หนูอยากที่จะลองทำเองยกมือ เยี่ยมมากตบมือค่ะโค้ชขา ดูดีๆนะคะวันนี้ถ้าเราไปลงมือทำเองสมมุติโค้ชมีคิวโค้ชนู่นโค้ชนี่โค้ชนั่นสารพัดแต่ว่าคิวอะเราก็มีอะแต่เผอิญโค้ชมีก่อนเราเพราะเราส่งงานช้าสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เรามีความรู้เราทำเองได้ไหม ดูดีๆถ้าเราทำเองได้ ถ้าวันนี้เราออกจากแคมป์แล้วเราไปปิด S ซ้าย S ขวาได้มาเท่าไหร่ลูกยอดรวม 8,500 ดูดีๆนะแต่เราปิดเองอะภูมิใจไหม เราเก่งนะถ้าเราปิดเองแต่ถ้าทุกครั้งรอแต่โค้ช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 เก่งเราเท่าเดิมจริงไหมจริงจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ 8,500 คือเงินเข้ากระเป๋าไหม แล้วเป็นเงินที่เราทำเองสุดยอดไหม ตบมือให้ทุกคนค่ะ แล้วถ้าบังเอิญว่าพวกเราใช้ระบบให้เป็นประโยชน์อีกเกิดอะไรขึ้นดูดีๆวันนี้ดูนะ5คนนี้5คนซ้าย5คนขวาที่เราไปคุยด้วยเฮ้แกพอดีว่าเพื่อนนั้นเจอคนนึงนะเป็นอาจารย์นะเป็นคุณครูนะเหมือนแกเลยแล้วพูดไม่ใช่เก่งนะแต่ว่าเขามาแตะรายได้ที่นี่ 200,000 บาท 300,000 บาท 500,000 บาทในแต่ละเดือนนั้นแกอยากได้แบบนั้นไหมอ่ะโอ้มาเดี๋ยวเพื่อนพาแกไปเห็นเดี๋ยวเพื่อนพาแกไปเจอเดี๋ยวเพื่อนพาแกไปดูเฮ้แกมีคนนึงนะเป็นแม่ค้านะมีคนนึงนะเป็นพยาบาลนะมีคนนึงนะกรีดยางนะมีคนนึงนะเป็นนักศึกษานะมีคนนึงนะเป็นเจ้าของธุรกิจนะแต่มาทำด้วยกันเฮ้เหมือนกับแกเลยแล้วแกก็มาฟังดูล่ะเผื่อว่าแกมีไอเดียอะไรเพิ่มขึ้นเผื่อว่าแกได้แนวทางในการทำงานเพิ่มขึ้นสิ่งที่มาคือพอเพื่อนมาปุ๊บ เพื่อนเข้าระบบเพื่อนเห็นในโค้ชพาไปหาโค้ชพาไปเจอแคมป์พาไปเจออะไรเพื่อน up เป็น MD ค่ะที่รัก แค่ up MD ซ้าย2คนขวา2คนดูยอดค่ะเท่าไหร่คะ 74,000 บ้าไปแล้วรวยหรือรวย คราวนี้แหละที่บ้านเจริญกันทั้งบ้านจากตบมือ ออกไปลงมือทำ get หรือ get เอาข้อต่อไปข้อต่อไปเร็ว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 ช้าช้าคราวนี้ที่รักดูดีๆนะวันนี้ ดูดีๆงานของเราต้องแนะนำเยอะไหม ไม่ต้องเยอะถ้าเยอะปวดหัวดูไม่ทันจริงไม่จริงเราไปทีละ step ไปทีละขั้นอันดับแรกเลยค่ะทำตัวเองให้ขึ้นตำแหน่งอะไร เราเป็นใครทำตัวเองให้เป็นตำแหน่ง MD ถูกต้องถ้าใครยังเป็น S นะลูกนะลูกต้องเป็น MD ก่อนนะโอเคไหมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนะก่อนออกจากแคมป์อะไรลูกเป็น MD ให้เสร็จก่อนโอเคหรือโอเค ได้หรือได้ ลูกต้องเป็น MD ก่อนดู นะทะลุเยาแชนเร็วๆนะโอเค คราวนี้ที่รักขา MD ซ้าย MD ขวาเท่ากับ Pearl 33,120 บาท ขึ้นตำแหน่ง Pearl เอาหรือเอา แล้วถ้าวันนี้มีต่ออีกซ้ายสองอ่ะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเป็นตำแหน่งอะไรคะ 50,000 บาท Sapphire แล้วถ้าเผอิญเดือนนี้ทั้งเดือนค้นหาคนแบบเราเลยเฮ้แกแล้วแกอยากได้แสนไหมอ่ะเดือนนี้อยากค้นหาคนแบบเราเลย 6 MD ซ้าย 6 MD ขวา เกิดอะไรขึ้น เอ้ย 3 MD ซ้าย 3 MD ขวา เกิดอะไรขึ้นคะที่รัก Emerald ค่ะ100,000 บาทค่ะ เอาไม่เอา ไปหาให้เจอ ไปค้นหาให้เจอ ออกไปแบ่งปัน ออกไปบอกเขาได้หรือได้ หาคนรวยอ่ะกลัวอะไรใช่ไหม เออเอาข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไปเร็ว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 เอาดูดีๆ ที่รัก วันนี้ fast start ไม่ต้องทำอะไรเหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้เลย ซ้ายขวา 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 พาเพื่อนแตกตัว พาเพื่อนแตกตัว รวยเอง โอเคไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ งานนี้สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ดูดีๆ ที่รักขา step มันง่ายมาก ถ้าพวกเราวางผัง วางแผน และคุยกับโค้ช และออกไปลุยลงมือทำ ไม่มีใครทำอะไรกันได้ ถ้าเราเป้าหมายชัดเจน วันนี้สุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณพี่ไปดูกัน อ่านไปพร้อมกัน สไลด์สุดท้ายเลยจ้ะที่รัก อ่านค่ะ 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 มันต้องอยู่ในใจ ทำไมแม่ต้องให้อ่านข้อนี้ซ้ำหลายครั้ง เพราะมันต้องอยู่ในใจ งานของเราคืองานช่วยคน งานแก้ปัญหาคน งานวางแผนให้กับคน เพราะฉะนั้นแล้วมีเพื่อนพวกเราหลายคนที่มาฝากชีวิตไว้กับเรา มีเพื่อนพวกเราหลายคนที่จำได้ในวันที่เราไปบอกเขาว่า กูอะพร้อมช่วยมึง กูอะพร้อมที่จะพามึงสำเร็จไปด้วยกัน มีเพื่อนหลายคนด้วยที่เขาจำประโยคนี้ แล้วเขาก็ดูว่าพวกแกทำหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่ง
พาเพื่อนมาต้องพาเพื่อนรอด พาเพื่อนมาต้องพาเพื่อนรอด
และถ้าวันนี้พวกเราใช้ตรงนี้ในการนำทาง ใช้ใจในการนำทาง แม่เชื่อว่าเดือนละแสน เดือนละล้านน่ะ มันง่ายดายและคู่ควรสำหรับพวกเราที่สุด แล้วพบกันที่ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ